จากภูผาถึงมหานาทีเราหลับตาเราจะรู้เลยดังนั้นทำไมคนนครปฐมจึงคำนวณได้ว่าน้ำจะโจมตีนครปฐมณจุดไหนภายใต้กายภาพอย่างนี้น้ำจะโอบตรงไหนน้ำจะสูงตรงไหนน้ำจะตีเราตรงไหนน้ำจะหน่วงตรงไหนเพราะเรารู้ไงแต่ถ้าเรารวมความรู้ของคนทั้งหมดต่อกันทั้งแผ่นดินเนี่ยราชการไม่ต้องทำงานมากแต่ทุกวันนี้ทุกคนก็หวงชามข้าวของตัวเองทุกคนก็มีประเด็นซ่อนเร้นทุกคนพร้อมที่จะปัดฝุ่นอะไรของตัวเองหมดเลยนี่คือชะตากรรมของแผ่นดินดังนั้น
มันไม่ใช่ชามมันเป็นกะละมังใหญ่
ผมเห็นด้วยว่าถ้าฉบับนี้ออกมาเราจะเคลื่อนได้ครับ
ถ้าชามไม่ห่วงนะ
ขอบพระคุณค่ะ
กะละมังมันห่วง
สำหรับทุกความเห็นที่ให้ทางนักวิชาการโดยตลอดมานะคะจนถึงบัดนี้แล้วก็ความสนับสนุนทั้งหลายที่ให้เรามาถือเป็นกำลังใจในการทำงานค่ะคุณอัญชุลีค่ะจากลุ่มน้ำแม่กลองวันนี้มาพร้อมกับพี่น้อง
มันเยอะ กินได้นาน
หลายสิบชีวิตค่ะเรียนเชิญค่ะ
ผมบอกชุดมันจะเข้าทรง
สวัสดีค่ะคณาจารย์ทุกท่านแล้วก็พี่น้องจาก
นะ
ลุ่มน้ำท่าจีนแล้วก็ลุ่มน้ำเหนือด้วยนะคะแล้วก็
ผมดูละครไทย
หนูขออนุญาตเป็นตัวแทนของ
เด็กมันแต่งชุดไทยมอญมาผีหลอกเลยอะ
ลุ่มแม่กลองนะคะ สิ่งที่อยากจะสะท้อนในวันนี้ค่ะก็คือว่า
เยอะนะมันยืนแช่หน่อยแล้วตาม
ขอเท้าความเรื่องราวของเวทีวันนี้ละกันในนามของภาคประชาชนนะคะ หลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.เนี่ยนำโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาจัดการบริหารประเทศจาก รัฐบาลชุดเดิมนะคะ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายคปก.ได้มีการนำร่างพระราชบัญญัติน้ำเตรียมเข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาแต่เมื่อท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาบริหารประเทศแล้วได้มีการตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติสปช.ขึ้นมา
ส่วน นี่กี่โมงเห็นมันจะเสร็จแล้วไม่เหรอ
เพื่อปฏิรูปประเทศซึ่งหนึ่งในประเด็นสำคัญ
ไม่ใช่ชั่วโมงนะใช่
ในการปฏิรูปคือการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบ
มันมีประเด็นเยอะเลย
โดยมีคณะทำงานคือคณะอนุกรรมาธิการปฏิรูปการทรัพยากรน้ำ
เขื่อนแก่งกระจานสิงคโปร์ ได้ มันได้เว้ยสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์แม่งเก่งว่ะ
โดยทาง คณะอนุกรรมการเนี่ยได้นำร่างพระราชบัญญัติน้ำ
เวียดนามเมื่อวานนะ
ของคปก.
เขื่อนแก่งกระจานขอเข้าไม่ได้
หรือคณะกรรมการปฏิรูปมาเป็นแนวทางโดยมีการปรับปรุงเนื้อหาโดยมีนักวิชาการด้านแหล่งน้ำมาร่วมในการทำงาน
ติดมรดกโลกไม่ได้ 30 กว่าปีอะไรนะ ทั้ง ต่างประเทศด้วยนะ
ซึ่งนักวิชาการแหล่งน้ำเนี่ยเป็นนักวิชาการที่มีความรู้เฉพาะด้านถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ
ไม่ได้ ของสิงคโปร์สวนพฤกษศาสตร์แม่งได้ สวนพฤกษศาสตร์ที่สระบุรีตอน
ถามว่าร่างพระราชบัญญัติน้ำฉบับนี้
เป็นเมืองขึ้นแล้วเขาทำมาเพาะกล้วยไม้อะไร
มีจุดเด่นคืออะไร
ญี่ปุ่น
จุดเด่นของ
ฮะ
ร่างพระราชบัญญัตินี้คือ
ไม่แต่ว่าเขาเก่งแก่งกระจานใช่ไหม
ยึดถือผลประโยชน์ของสาธารณะเป็นที่ตั้ง
แต่สิงคโปร์มันทำ paper แล้วมันก็ทำเก่งแม่มันชื่อ
ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุ้มค่าได้อย่างสมดุลและยั่งยืนโดยยึดถือภูมิสังคมวิถีชีวิตวัฒนธรรม
แต่มันมีหลายหมวดใช่ไหมมรดกโลกใช่ไหม สวน พฤกษศาสตร์มันเก่งนะเว้ยแค่สวนดอกไม้แม่งได้
รูปแบบการตั้งถิ่นฐานภูมิปัญญาความสามารถความชำนาญที่มีอยู่ของประชาชนตามลุ่มน้ำต่างๆเป็นหลัก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา10 เดือนทางภาคประชาชนก็ได้ติดตามการทำงานในเรื่องของ
เอาผลไม้พี่ไปก่อนได้ป่ะนะผลไม้พี่ขอยืมก่อนได้ป่ะผลไม้